เพราะว่าเซนเซอร์ให้มาแบบเนี้ยมันก็เลยถูกบังคับว่าสถานะที่เราต้องหาได้เนี่ยต้องมี Q dot สถานะที่เราต้องหาได้ก็ต้องมี Q double dot แล้วก็ต้องมี Q ด้วย แต่ไอ้ Q ตัวเนี้ยเราจำเป็นต้องหาอยู่แล้ว เพราะเราต้องการหาว่าไอ้หุ่นยนต์ของเราเนี่ยมันหมุนเป็นระยะทางเท่าไหร่นะครับผม เพราะฉะนั้น สาม ตัวเนี้ยต้องมี เราก็เลยเอาความสัมพันธ์ทั้ง สาม ตัวเนี่ยเนื่องจากมันเป็น derivative ของกันและกันใช่ไหมเราก็ใช้สมการธรรมดาเลยก็คือสมการในการคล้ายๆกับที่เราทำในเคสที่เป็น ballistic motion เราก็โมเดลไอตัว process นะครับ โดยการใช้ความสัมพันธ์ของ derivative เนี่ยแหละ ผมรู้ว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงของ Q นะครับคือ Q dot และอัตราการเปลี่ยนแปลงของ Q dot อันนี้ Q นะ เท่ากับ Q double dot โอเค แต่คำถามคือไอ้ Q double dot มันเปลี่ยนแปลงยังไง เราก็ไม่รู้ด้วยว่าแขนหุ่นยนต์ของเราเนี่ยเคลื่อนที่ไปยังไง จะบอกว่าเคลื่อนที่ด้วยความเร่งที่เป็นศูนย์ก็ไม่รู้ความเร็วคงที่หรือเปล่าเขาก็ไม่ได้บอกมา เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่อนข้างยากนิดนึง แต่เราก็เหมือนกับจะต้องมีอะไรบางอย่างที่เราเดาหรือว่า assume ก็คือเราเราตั้งสมมติฐานไว้ นี่ผมจะตั้งสมมติฐานอันนึงแล้วกันที่ค่อนข้างเป็นสมมติฐานที่คนเขาใช้กัน หนึ่งในสิ่งที่ผมจะโมเดลก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงของความเร่ง หรือถ้าภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่า jerk นั่นเอง นะครับ ผมจะ บอกว่า jerk นะครับ โดยเฉลี่ยแล้วเป็นศูนย์ เป็นไปได้ไง อัตราการเปลี่ยนแปลงของความเร่งเป็นศูนย์คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าระบบเนี่ยมันเร่งเร็วหรือช้าหรือยังไง แต่ว่า ถ้าระบบเนี่ยมีอัตราการเปลี่ยนแปลง ของความเร่งเนี่ยที่ไม่ใช่ศูนย์นะที่แบบเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆเนี่ยระบบมันก็เหมือนกับเคลื่อนที่ไปแบบไปกลับไปกลับแบบเร็วมากๆเลย บางครั้งเนี่ยเราสามารถที่จะเขียนการเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์โดยที่ให้มันมีอัตราการเปลี่ยนแปลงของความเร่งเนี่ยให้มันกลายเป็นศูนย์หรือโดยเฉลี่ยแล้วเป็นศูนย์ได้ เพราะฉะนั้นโมเดลนี้อาจจะดีสำหรับในกรณีนี้อาจจะนะก็ถือว่า ทุกอย่างถ้ามันจะพังมันก็พังที่ assumption นี้แล้วกันที่เราคิดขึ้นมา แต่ผมจะบอกเป็นอย่างนี้แล้วกันก็คือโดยเฉลี่ยแล้วเป็นศูนย์นะแต่ว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงของความเร่งเนี่ย ผมจะให้มันเป็น normal distribution หรือเป็น Gaussian นะครับ โดยที่มี variance ก็คือแทนที่ว่ามันจะเป็นศูนย์จริงๆ คือมันเฉลี่ยเป็นศูนย์แต่ที่จริงมันอาจจะขึ้นมันจะลงมันอาจจะเป็นค่าอะไรบางอย่าง แต่เฉลี่ยแล้วเป็นศูนย์ก็เป็นโมเดลที่โอเค ไม่ได้แย่มาก แล้วเราก็จะทำตามแบบนี้ ดังนั้นถ้าหลักการเดิมนะครับ แทนที่จะเป็นความเร่งแต่ก่อนนะ อันนี้เราเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงของความเร่งใช่ไหมแล้วก็ทำโมเดลคล้ายๆกัน แล้วอันเนี้ยผมจะทำทีเดียวเลยนะ ผมจะไม่โชว์วิธีแล้วว่าได้มายังไง ผมจะได้ว่าอัตราการเปลี่ยนแปลง ของความเร็วหรือว่าความเร่งเนี่ย นะครับ จะเท่ากับความเร่งครั้งที่แล้ว บวกกับ delta t คูณกับ q triple dot triple ก็คือมี dot อยู่ สาม ตัว ไอ้ dot สาม ตัวก็คือตัวนี้แหละ dot สามตัวนะครับ ซึ่งเราบอกแล้วว่าไอ้ dot สามตัวเนี้ย มันเป็น มีความไม่แน่นอนอยู่เป็น normal distribution นะครับ normal หรือ Gaussian ก็ตัวเดียวกันนะนะ ถัดไปก็คือ q dot k บวกหนึ่ง เท่ากับ k เท่ากับ q เท่ากับ q dot k บวกด้วย delta t คูณกับ q double dot k บวกด้วยหนึ่งส่วนสอง delta t กำลังสองคูณกับ q triple dot จะสังเกตว่าสมการเนี่ยมันคล้ายกับอันเก่ามากเลย แต่แทนที่จะเป็นความเร็ว อันนี้เป็นความเร่ง และแทนที่แทนที่จะเป็นตำแหน่งก็คือเป็นเป็นความเร็ว ดังนั้นเรา integrate อีกรอบหนึ่งเราจะได้สมการของตำแหน่งมานะครับ เป็น k บวกหนึ่งเท่ากับ q ของ k ลักษณะจะคล้ายๆเดิมเลย ตรงนี้จะเป็น delta t คูณกับ q dot ตรงนี้จะเป็นหนึ่งส่วนสอง delta t กำลังสองคูณกับ q double dot แต่ว่าเผอิญตรงนี้มันเป็น อัตราการเปลี่ยนแปลงของความเร่งหรือว่า jerk ตรงนี้ก็เลยจะกลายเป็นหนึ่งส่วนหก delta t กำลังสามคูณกับ q triple dot เพราะฉะนั้นจากโมเดลนี้เราก็สามารถที่จะรู้แล้วว่า state ของเราเนี่ยมันจะมีประมาณไหนบ้าง state ของเราก็คือจะมี q q dot กับ q double dot มีอยู่ทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน เผอิญมันเป็นสเกลานะก็เลยมีอยู่ทั้งหมด สาม ค่า เราก็จะได้ออกมาเป็นเวกเตอร์ ที่มี q k q dot k บวกหนึ่งอ่าแล้วก็ q double dot k บวกหนึ่ง ทั้งหมดนี้จะเท่ากับเมทริกซ์ก้อนใหญ่ ๆ เลย เพราะเราเขียนเป็นเมทริกซ์ได้ แล้วก็ได้ออกมาเป็น qk q dot k แล้วก็ q double dot k ทั้งหมดนี้บวกกับ q double dot นี่ triple dot ไม่ใช่ double dot อันนี้เป็น triple dot นะแล้วเราก็ดึงตัวดึงสัมประสิทธิ์ด้านหน้า q q dot กับ q double dot ได้ออกมาเป็นเมทริกซ์ตรงนี้จะเป็นหนึ่งตรงนี้เป็น delta t ตัวนี้เป็นศูนย์ ศูนย์ สอง delta t กำลังสองตรงนี้จะได้เป็นศูนย์ หนึ่ง delta t ตัวนี้จะได้เป็นศูนย์ ศูนย์ และก็ได้เป็นหนึ่งตรงนี้นะครับ อันสุดท้ายเนี่ยก็คือ q triple dot แหละ ซึ่งทุกสมการมีหมดเลย ตัวนี้จะได้เป็นหนึ่งส่วนหก delta t กำลังสามตัวนี้จะได้เป็นหนึ่งส่วนสอง delta t กำลังสองตรงนี้จะได้เป็น delta t ก็ได้ออกมาแล้วเป็น process model ของเรา ซึ่ง state ของเราอ่ะก็คือตัวนี้ นี่คือ state ของเรา นะครับ และนี่ก็คือ matrix A ด้วย อ้าว อย่างนี้ก็เป็น linear สิ ก็ใช่ ตอนนี้ก็คือ process model ของเราเป็น linear ส่วนตรงนี้ก็คือ matrix G ของเรา เพราะมันคูณอยู่กับเทอมที่เป็น uncertainty ก็คือเทอมที่เรามีความไม่แน่นอนอยู่ เพราะความไม่แน่นอนของเราอยู่ที่ jerk jerk ของเราคืออาจจะเป็นบวกจะเป็นลบอะไรแต่เฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณศูนย์แล้วก็มี variance ของมัน นะครับผม ซึ่งตรงนี้ค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมา ซึ่งโมเดลเนี้ยเป็นโมเดลที่หลายหลายครั้งเขาใช้กันนะครับผมบอกงั้นก็เสร็จแล้วสิ เราได้ตัว process model แล้วแล้ว measurement model ของเราล่ะเป็นอะไร ก็เนี่ยไง measurement model ของเรา เราหามาก่อนตั้งแต่แรกเลย ประเด็นสำคัญก็คือเราได้ process model ที่เป็น linear แต่ measurement ของเราโคตร non linear สาเหตุที่โคตร non linear ก็เพราะว่ามันจะมี q dot กำลังสองอันนี้ลืมกำลังสองไปนะ อันนี้ q dot กำลังสองตรงนี้ก็ non linear แล้วยังมี rotation matrix อีก ซึ่งค่า q ของเราเนี่ยอยู่ในรูปของ sin กับ cosine อันนี้ก็ non linear โคตรๆเลย นะ ดังนั้นแปลว่า process model ของเราเป็น linear แต่ว่า measurement ของเราเป็น non linear สุดท้ายก็คือใช้ Kalman filter ปกติไม่ได้ เราก็ยังคงจะต้องใช้เป็นพวก extended Kalman filter หรือ unscented Kalman filters ทั้งหมดที่ผมอธิบายมาเนี่ย มันค่อนข้างซับซ้อน เพราะมันมีประเด็นทางคณิตศาสตร์เล็กๆ น้อยๆอะไรอยู่เยอะ แล้วผมก็ทำออกมาค่อนข้างจะเร็ว ผมตั้งใจจะให้ดูเนี่ยถึงความซับซ้อนของการที่จะทำโมเดลขึ้นมา เพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาเซนเซอร์สุ่มสี่สุ่มห้าเอามาติดเสร็จปุ๊บเราก็สามารถประมาณสถานะนั้นได้ เราต้องหาความสัมพันธ์ก่อน เพราะว่าไอตัว Kalman filter เนี่ยมันเป็น model based filter ก็คือเราต้องรู้โมเดล ถ้าเราไม่รู้โมเดลจะใช้ทำไมครับ <laughs> ก็ใช้โมเดลก็ใช้ฟิลเตอร์ประเภทแบบอื่น แล้วก็ประมาณสถานะแบบอื่นนะ แต่เผอิญมันเป็น model based filter เราก็เลยต้องหาโมเดลความสัมพันธ์ระหว่างค่าเซนเซอร์ที่อ่านได้กับตัวแปรที่เราต้องการที่จะ estimate จริง ๆ จะสังเกตได้ว่าตัวแปรที่ผมต้องการที่จะ estimate คือมี Q ตัวเดียว คือเราต้องการรู้มันหมุนไปเท่าไหร่อ่ะ แต่พอเซนเซอร์เขาให้มาปรากฏว่าความสัมพันธ์ของเซนเซอร์เนี่ยไม่สามารถบ่งบอกถึง Q ได้โดยตรง มันขึ้นอยู่กับ Q dot แล้วก็ขึ้นอยู่กับ Q double dot ด้วย แสดงว่า process model ของผมเนี่ยควรที่จะมี Q dot แล้วก็ Q double dot ด้วย นะแปลว่าทำมาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเลือก state สุ่มสี่สุ่มห้าได้ ไม่เหมือนตอนที่เราเรียน control ถ้าเราเรียน control เนี่ยเราจะได้ dynamic model ของเรามา ซึ่งมันขึ้นอยู่กับอัตราการเปลี่ยนแปลงอะไรพวกเนี้ยมันอันนั้นมันมันค่อนข้างง่าย แต่พอจะทำเป็น state estimation เนี่ยมันจะซับซ้อนอีกนิดนึงแล้วก็คือมันมีค่าหลายค่าที่เป็นไปได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจากตรงเนี้ย Q double dot ผมไม่สามารถที่จะเดาได้เลยว่าผมต้องการ Q double dot จนกว่าจะได้สมการ sensor measurement ออกมา ถึงรู้ว่า อ๋อ มันต้องมี Q double dot นะใส่เพิ่มขึ้นมา อ๋อ มันต้องมี Q double dot นะ งั้นเราใช้โมเดลเป็น jerk jerk เป็น constant jerk แล้วกันที่มีค่าเฉลี่ยเป็นศูนย์ก็ทำแบบนี้ ออกมาได้เป็นสมการออกมาเลย นี่ก็คือวิธีการหาโมเดลออกมานั่นเอง โมเดลที่มี process เป็น linear และ sensor measurement เป็น non linear เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างถัดไปนะครับ ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ Kalman filter ตัวเดียวกับทั้งระบบได้ เราสามารถที่จะแยกเป็น Kalman filter หลายตัว แล้วก็เอามาใช้ในการประมาณค่าได้